สวัสดีครับแฟนเพจกีฬาเดลินิวส์ครับไฟต์คลาสสิกครับ คอลัมน์ที่เราจะนำเอา ศึกมวยโลกไฟแห่งความทรงจำในอดีตกลับมาย้อนรำลึกถึงความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธนะครับสัปดาห์นี้ครับ พาแฟนเพจกีฬาเดลินิวส์ทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อ34 ปีที่แล้วครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ปี 1985 หรือว่า 2528 ครับ ศึกมวยป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC ครับที่ สังเวียนอเล็กซานดราพาเลส ในกรุงลอนดอนนะครับสด จิรดาครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกชาวไทยครับมาในชุดนักรบเลยครับ ควงดาบมาเลยฮะป้องกันแชมป์โลกกับนักชกเจ้าถิ่นครับ ชาลีมากรีนะครับ นี่พิธีกรบนเวทีแนะนำครับสด จิตรลดาครับ เป็นนักมวย เป็นแชมป์โลกซึ่งที่มา เหลือเชื่อจริงครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังครับขณะที่นี่ครับ นักชกเจ้าถิ่นชาลีมากรีครับ ดีกรีนี่เป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะครับสำหรับชาลีมากรี ก็เป็นแชมป์โลก รุ่นเดียวกันนี้แหละครับ ก็ได้แชมป์โลกมา 2 ปีก่อนหน้านี้นะครับในปี 1983 นะครับชาลีมากรี โดยการเอาชนะเอลอนซิโอเมอร์เซเดสนะครับแต่ว่า ป้องกันแค่ครั้งเดียวครับครั้งแรกไปพลิกล็อกแพ้แฟรงค์ซีเดโนของฟิลิปปินส์ครับเสียแชมป์โลกไปแล้วก็ 2 ปีต่อมาครับได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งครับชาลีมากรีเจ้าของฉายาแชมเปญชาลีครับ เป็นนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นครับส่วนสด จิรดาครับ นี่คือการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกเลยนะครับหลังจากชิงได้ด้วยการเอาชนะคะแนนกาเบรียลเบอร์นัลนะครับในการชกที่ อาคารนิมิบุตร นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะคะแนนเจอกับ เจ้าของแชมป์โลกชาวเม็กซิกันแล้วก็เอาชนะคะแนนมาได้ครองแชมป์โลกนะครับเมื่อ วันที่ 8 นะครับตุลาคม 2527 นะครับหรือว่า 4 เดือนก่อนหน้าไฟนี้นะครับนี่คือการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกแล้วก็ต้องออกนอกบ้านเลยครับ เจอกับขวัญใจมวยเจ้าถิ่นนะครับที่อเล็กซานดราพาเลส ในลอนดอนซึ่งถ้าแฟนสนุกเกอร์ก็คงจะ คุ้นเคยกันดีครับนี่ก็คือสถานที่จัดการแข่งขันรายการ The Master ที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี่แหละครับ ยกแรกนะครับสดนี่ footwork สวยงามหมัดแยบ นี่ครับทีเด็ดเลยครับเป็นอาวุธร้ายครับ ก่อนหน้านี้นี่เคยขึ้นชิงแชมป์โลกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในรุ่น 108 ปอนด์นะครับสำหรับสด เจอกับชางจุงกูครับที่เกาหลีใต้ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ก่อนครับมากรีลุยเลยครับตั้งแต่ยกแรกดูครับ แหมแฟนมวยอังกฤษนี่ส่งเสียงเชียร์กันสนั่นเลยครับ โดนซ้ายไปหมัดหนึ่งสด
This fellow is holding his head up high, and Magri's taking full advantage of this.
เป็นมวยประเภทนี้เกียร์ถอยหลัง โยนทิ้งไว้ที่บ้านอยู่แล้วครับชาลีมากรี
That's the way to get off, Charlie.
บุกตะลุยตั้งแต่เปิดเกมเอาโดนซ้ายสดไปหมัดหนึ่งครับ
Square and took the right hand counter punch, Jim.
หนึ่งครับเอียง สดแหมดูครับนี่ครับซ้ายหน้านี่อันตรายอัปเปอร์คัต
Forward, and that's what Charlie's got to do. He's landed good punches already.
โอ้มากรี นี่บุก
Just a little bit more careful, maybe.
ทะเลอร์ทะล่า เปิดหน้าเปิดตาเลยโดนสวนเกือบไปครับเมื่อสักครู่ แต่พอตั้งสติได้ก็เดินต่อครับ สดเคยชิงแชมป์โลกรุ่น 108 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC นะครับแพ้คะแนนชางจุงกูที่เกาหลีใต้แบบ
Well, they said it's a big move
ค้าน สายตาเลยครับในการชก
It'll have to be.
ครั้งที่ 5 เท่านั้นนะครับ ชกสากลอาชีพครั้งที่ 5 ครับ ก่อนที่จะ อุ่นเครื่องอีก 2 ครั้งแล้วก็มาได้แชมป์โลกจากกาเบรียลเบอร์นัลแล้วก็ป้องกันครั้งแรกในไฟต์นี้แหละครับ นี่เป็นการชกครั้งที่ 9 เท่านั้นนะครับของสด
They're not bothering too much about defense.
ในแบบมวยสากลอาชีพ
These punches, they're so tense, these guys.
โอ้โหมากรีลุยครับ
They're just unloading.
สดนี่เคยชกมวยไทย
That tension now, the unwinding bit, they're letting it all go,
ครับก่อนหน้านั้นนี่ใช้ชื่อว่า ชาวลิตศิษย์พระพรหมนะ ครับ
all out of the system in the opening round.
แล้วก็ที่มาที่ไปของการมาชกมวยสากลอาชีพจนถึงเป็นแชมป์โลกนี่เราว่าเหลือเชื่อจริงๆครับ
Really favouring the left hook, Charlie Magri.
เล็บ ฮุกซ้ายมาสักครู่ครับมากรีลุยเข้าไป สดหมดยกแรกครับสดโดน เข้าไป
Well, trying to give it the relax move bit there.
โอ้ เปิดเกมรุกหนักเลยครับมากรีตั้งแต่ ยกแรกนะครับ
So round two then.
สดนั้นมาชกมวยสากลอาชีพจนถึงขั้นได้ชิงแชมป์โลกนี่ก็เพราะว่า
Well, if Chitalada's relying on durability, he could be possibly found a
คุณ สาสมภพศรีสมวงศ์นะครับหรือว่าบิ๊กอึ่งผู้ล่วงลับนะครับในตอนนั้นนี่ ส่งเสริมเรียกว่าผลักดันนักมวยอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่ามันสจิตพัฒนานะครับ ปรากฏว่ามวยสร้างของบิ๊กอึ่งครับไปอุ่นเครื่องแพ้เน่นน้อยสวรสิงห์ครับอดีตแชมป์โลก ทำให้ก็ทำท่าจะเลิกครับแต่ว่าชื่อของมันสจิตพัฒนาในติดอันดับรองแชมป์โลกอยู่นะครับ
Yeah, so this is the only way Charlie's effective.
คุณสาสมภพหรือว่าตอน
If he moves forward and throws a lot of stiff punches.
นั้นยังเป็นคุณสมภพศรีสมวงศ์
I worked with Charlie in the gym, and it's surprising the power he can put into his punches for an 8-stone man.
นะครับหรือว่าบิ๊กอึ่งเนี่ยก็เลย ไปดึงสด มาสวมชื่อแทน ครับ
But that is his asset, and he has to go forward and let his punches go.
ส่งชื่อ ให้ทาง สภามวยโลก นะครับ
If he stands off, he'll end up in trouble.
สะกดไปสะกดมาครับจากมันสอจิตพัฒนาเหลือแค่สดจิตรลดาเนี่ยแหละครับ
I think
ไม่รู้ สะกดยังไงเหมือน
right hand there made his knees buckle a little bit.
กันครับ แต่ว่านี่แหละครับก็กลายเป็นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยครับ ฮุกซ้าย อีกหมัดหนึ่ง สดนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือที่
Chitalada kind of worked into the fight as well there.
พร้อมจะ แลกกับทุก คนเหมือนกันนะครับ
I don't think he'll be found wanting with that game.
โดน เจ็บๆไม่ได้ครับสดนี่ไม่ใช่หนีอย่างเดียวครับดูครับยับซ้ายลำตัว นี่คือการออกนอกบ้านครั้งที่2ของสดนะครับ ครั้งแรกไปแพ้ชางยงกูที่เกาหลีใต้แบบเรียกว่า แฟนมวยชาวไทยนี่ พูดกันตรงๆก็ต้องบอกว่าโกงอะไรครับ
Settled down now a bit,
ขานสายตาครับว่ากันอย่างนั้น
Probably each hoping for a big one in the first round, but it didn't happen and he settled down, start thinking about
ทางที่ สดนี่ เพิ่งต่อย มวยสากลได้ไม่กี่ ครั้งครับขณะที่ชางยงกูนี่
the 12 round distance now.
สุดยอดแชมป์โลกของ ขวัญใจ ชาวเกาหลีเขาเลยครับแต่ว่าสดทำได้ดีเกิน
But it's still a good pace.
คาดนะครับ
I think there's a few odds players around here might say, I'll take that if I go 12.
บิ๊ก อึ่งสะสมภพ ก็เลยผลักดันต่อจนกระทั่งได้เป็นแชมป์โลกครับ
Either way, because they both look formidable, don't they?
ยกที่ 2 นะครับ
It's the stamina's going to come into it now, and the will to win.
สดกระแทกยับ ซ้ายสวย ขวา อีกหมัดหนึ่ง มากรีนี่ เดินเกรง
Minute to go in the second.
กาดเข้าหาตามสไตล์มวยบุก ดูครับแหมบุกแข็งแรงครับโดนขวาไปหมัดหนึ่งครับสด
Oh, good shot there by Magri.
โอ้โหทำท่า
Doubled up the right well there.
เอียง ลุยเข้าไปครับมากรี
Well, if he's got steel in his jaw, he's got to show it to Chitalada, because this is Magri at his best.
เอาละ ครับแฟนมวยอังกฤษนี่กรี๊ดกัน สนั่นฮอไปเลยครับที่อเล็ก ซานดราพาเลส
He's really fired himself up for this one. I hand it to him.
คู่นี้นี่สัดส่วนนี่ได้กันเลยนะครับสดสูงกว่านิดหน่อยครับแต่น้ำหนักนี่เท่ากันครับ ก่อนชกนี่ชั่งได้111 เศษ3 4 ปอนด์เท่ากันเป๊ะเลยครับ มากรียก2นี่ทำได้ดีครับ ลุยเข้าไปโดนขวาสดไปหมัดหนึ่ง ไม่ว่าจังหวะฝีมือเบสิกของสดนี่ ไม่ธรรมดาเอาโดนขวา มากรีไป หมัดหนึ่งครับต้องกอด
Chance, isn't there, Jim, that this Thailander was a great fighter at the kickboxing thing, which is, you know, only in Thailand. And it's not all that.
ดูครับ
There's a great champion in this game, who knows?
ขวาสด นี่
Yeah, well, he may not have the natural rhythm that a boxer has, because he's used to using his feet, and his feet maybe end up in funny positions.
แยบซ้ายหน้าครับสเต็ปเท้า footwork เป็น สิ่งที่ นักมวยสากลไทยหายากนะครับ สไตล์แบบนี้
But I don't think Magri will hit him harder than he did with that right hand.
หมดยก 2 ครับ
That was a beautiful shot, and unfortunately it didn't shape Chitalada too.
ที่มุมของ สดนี่มี อาจารย์สุดใจสัพพเลขนะครับเพิ่งจะเสีย ชีวิตไปนะครับเป็นสุดยอด
Round three.
ปรมาจารย์ มวยบ้านเราอีกคนหนึ่งนะครับ
This World Championship scheduled then for 12 rounds.
อยู่เป็นเทรนเนอร์ร่วมกับชาลส์แอตกินสันครับ นะครับเป็น เทรนเนอร์ชาวอังกฤษนะ
And shown around the world, back in Thailand and several other places now.
ครับซึ่งมาอยู่กับทีมงานของคุณสมภพ ศรีสมวงศ์ ในช่วงเวลานั้นนะครับ เป็นคนลิเวอร์พูลนะครับชาลส์แอตกิน สัน
Promoter Frank Warren
ยก 3 ครับ ดูกันต่อ
accountable to get this fellow about £100,000 to come and defend the championship against Magri.
ผู้บรรยายภาษาอังกฤษ นี่บอกว่าไฟต์นั้นนี่สดได้แค่
Got a bit of help and
ตัว 100,000 ปอนด์นะครับ
sponsored by Turbo.
โดยประมาณ ถ้าเป็นค่าเงินในเวลานั้นก็น่าจะประมาณ3 ล้านกว่าบาทแหละครับประมาณนั้น สด ยิงขวาคล่อมไป
Well, I'm just wondering now whether Chitalada has really taken Magri a bit too lightly, having only seen him on a video once.
อัป คัดซ้ายสวย ครับสด ซ้ายอีกหมัดหนึ่งมากรี โดนเยอะครับโดนแย็บซ้ายหน้าหงายไป
On the other hand, he's still a capable fighter.
อีก
He's absorbed some good punches, hasn't he?
จังหวะฝีมือ
Yeah, well, he hasn't got ruffled at all.
เหมือนจะกินนะครับแต่ว่าต้องระวัง
He's never been upset. Oh, good finish work there by the good left hand.
ลูกแข็งแรง ครับโอ้โหสดชุดนี้สวย แต่ว่ากรรมการมาร์ตินเดนกินครับผู้ตัดสินบนเวทีนี่เตือนครับ
And he's blamed him for pulling on there, the referee. Gave Magri a little bit of help there.
นี่ กอด คอเกี่ยว
He did pull him on too, but I'm glad to see Marty Denkin spotted that.
คอนิดหน่อยครับ สด ลุยเข้าไปครับ แยบซ้าย
That's the thing now for Magri. Bob and weave, get inside the long arms of the champion.
อัปเปอร์คัต โดนขวา มากรีไปหมัดหนึ่ง
Can't keep the head static.
ก็ทำอะไรไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับแม้ว่ายกที่แล้วจะทำได้ดีนะครับต่อยสดจนเอียงไปแต่ว่ายกนี้นี่ สดดูจะแจ้งกว่าครับยิงขวา เริ่มจะเข้าไม่ติดแล้วครับมากรีขวาอีกหมัดหนึ่ง
He's teeing off with the right hand, Chitalada, a lot, isn't he?
Yep.
เดินก็จริงครับแต่ว่า
Thankfully, Magri's catching them.
แหม
They're not getting through cleanly.
ทำอะไร สดได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ ครับสดอัปเปอร์
If any of those get through, I think Charlie will feel them all right.
คัต ซ้ายล่าง ซ้ายบนอีกหมัดหนึ่งมากรีนี่ต่อยค่อมไปหมดนะครับ
Started to punch a bit hard in the third, though, isn't he?
ยับซ้ายสวยครับ ดูครับเข้ามาถึงก็เจอยับซ้ายสดนี่เข้าไม่ติดนะครับมากรี ยกนี้เริ่มจะหลง เหลี่ยม โดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
Now changed a little bit to southpaw to try and confuse Magri.
มีสลับกาดด้วยครับสดหลังติดเชือก พุกซ้ายแรก ไป
No, back orthodox again.
หมุนออกมาครับขวาเอ้าโหมา กรีโดนอ้าวหล่นครับผู้สิน
Slipped in that here. Some of the water on the canvas from previous fights.
กรรมการบอกว่า ลื่นครับแม่ <laughs> มาร์ตินเดนกินไม่นับครับ
What a pity this flyweight battle this is.
ขวา เสียงกองเชียร์ชาวไทยที่อยู่ ในสนามวันนั้นก็เฮตาม
Can't go 12 now, can it?
จังหวะสดนะครับ
No, I don't see going 12.
สด ชักจะไม่หนีแล้วครับปักหลัก
They're both letting big punches go all the way through.
ยับซ้ายแหมหมัดกระแทกยับซ้ายของสดนี่สวยงามครับ ปัจจุบันนี่56แล้วนะครับสดวันนั้นนี่อายุ22ครับ เมื่อ34ปีที่แล้วนะครับ สดปัจจุบันก็ ฐานะความเป็นอยู่ ตามอัตภาพครับ
Champion wants to get involved a bit more in the fight now.
มียิมมวยไทยครับ
He realises he's got to fight Magri off a bit.
ก็ไป
He can't let him throw that all the time at the end of the third.
search หากันดู ได้ครับใครอยาก ไปเรียนกับอดีตแชมป์โลกครับ อยู่แถวติวานนท์นะ
And a punch after the bell there that Magri means fresh.
ครับ
It's a nickname.
ส่วนชาลีมากรี วันนี้น
Chitalada is a generic name from his training camp name.
ี่ 62 แล้วนะครับ อายุก็
He's 22, the champion.
เลยแซยิดไปแล้วครับ
Magri's 28.
ไฟนี้เกิดขึ้นเมื่อ34 ปีที่แล้วยก 4 ครับดูกันต่อ
The round four then.
มวยคู่นี้นี่กำหนด12 ยกนะ ครับแต่ว่า
And it looks like
ยก 5 6 7 8 9 10 11 12 ไม่มี
Chitalada's going to try the long
ครับ
punch shot in punches.
รอดูครับว่าจบยังไงครับ
And I tell you, Jim and I can feel them from out of the ring.
ยัง เข้าไม่ค่อยติด
The little fellas, they're digging a bit hard, aren't they?
เหมือนเดิมครับมากรีโดนซ้ายสดไป อีกหมัดหนึ่ง
Chitalada gets
สดไม่ถอยแล้วครับโอ้โหรัวเป็นชุดเอาแล้วครับ
punches there.
ยิงลำตัวไปอีกหมัดหนึ่งมากรีโดนเยอะแล้วครับตอนนี้
He's really letting them.
Charlie will have to guard it.
มาเป็นชุดครับสด
This is when, according to trainer Atkinson, he can let them go for a minute at a time once he thinks he's got a man on the hook.
กระแทก แยบ รัวเลยครับ มากรีเจอเข้าไปหลายชุดครับอัปเปอร์คัต
He's perpetual motion.
สวยครับสดมาสักครู่ แหมต่อยมันง้างๆครับมากรีสดเอ็นหมดนะครับ เข้ากอดก็งัดแขนครับมากรีทำอะไรไม่ได้ เริ่มต้นสวยนะครับสดยกที่4 อัปเปอร์คัต
Charlie's overcome it well. He was under fire a bit there, but he's standing his ground.
นี่ต้องถือว่าเป็นแชมป์โลก ไทยอีกคนนะครับ
Doing a good job, the referee, Jim, isn't he?
ที่
Yeah, well, he's keeping out of it.
ได้รับ การยอมรับ แล้วก็เป็นสุดยอดฝีมือในยุคนั้นเรียกว่า
He's warning them when they actually do something wrong. He's not just butting in for the sake of it.
ไม่ได้มีแต่ป้องกันแชมป์ในบ้านนะครับสด นี่ไปทั่วนะครับ
But the Chapa took some good punches and come firing back, so that's good to see.
นอกเหนือจากอังกฤษนี่หลังจากนั้นนี่ไปทั้งญี่ปุ่นเกาหลี
All those winging right hand punches.
จาเมกาก็ไปหรือแม้กระทั่งคูเวตครับ
The wind of that nearly looks as though he's cut to Magri.
ก็ไปต่อยมาแล้วครับ ประเทศที่ไม่ค่อยได้ ค
I don't know where that happened.
ุ้นกันนะครับว่าเคย
There must have been a little bungling in there.
จัดมวยโลกด้วยอย่างคูเวตนี่ก็มีเคยจัด
The corner were working on that between rounds, but it's the first time it's really noticed
สดป้องกันแชมป์ โลกมาแล้วนะครับ โดนขวาไปหมัดครับโอ้ โหหน้าหงายเอามากรี
that he staggered Magri a bit. He's looks though he's got a bruise and a cut over the left eye.
ถอยเลยครับโอ้ มีอาการ ครับ ต้องกอด แล้วก็อัปเปอร์คัตโอ้โห โดนเยอะครับ
Charlie's lost the rhythm a bit here, I think.
โดนไปหลายขนาดโดนขวาไป หมัดหนึ่งแล้ว
All those right hands, he's really pulling from the back from nowhere as well.
ก็ที่ตาซ้ายนี่รู้สึกจะ แตกแล้วด้วยครับ ชาลีมากรี
Magri just complained a bit there to the referee that something was happening.
โอ้ แชมเปญชาลีชักไม่ค่อยดีแล้วครับโดนเข้าไปเยอะครับ ขวาอีกหมัด หนึ่ง
Minute to go then in the fourth.
ดีไปปลายหมัด อัปเปอร์คัตวงในนี่สดก็ตอดไปเรื่อยนะครับ
He's fighting a brave battle though, Magri, but he's well under fire, Jim, isn't he?
Yeah, he's coming off worse in this exchange, yeah.
ลำบากโอ้โหยับซ้าย หน้าหงายเลยครับลูกนี้
He's getting knocked back with Chitralada's punches, and his punches aren't having any effect at this stage.
มากรี เดินทื่อเข้ามานี่โดนนะ ครับ
Strangely enough, he very seldom sees Magri cut, actually.
พยายามจะลุยวงใน ครับ ต้องให้สดเต้นไม่ออกให้ได้ครับต้องลุยเข้ามา
That just shows you the accuracy of these punches. He's a sharp little hitter, isn't he?
ตัด ลำตัวโดนซ้ายไปอีกหมัดหนึ่ง ลำบากเลยครับโอ้โหผู้ท้าชิง หน้าตาบวมไปแล้วครับตอนนี้ ตัดซ้ายล่างครับ
No, it's become an uphill battle for Charlie Magri now.
สด
Although it doesn't always mean if your face is bloodied, you're losing the fight.
โอ้โหต่อยไปต่อย
But in
มานี่
this round, he's had a bad fight.
กลายเป็น
What a great battle he's putting up, though.
ฝีมือ นี่
He's not giving an inch.
คนละแหมจะพูดว่าคนละชั้นก็แหม <laughs> อาจจะไม่ผิดนักเลยครับดูครับตอนนี้นี่ หมดยกที่4ครับ
Little friendly pat there at the end of that round, but that armistice won't last long.
สด สบายเลยครับยก 4 หมดยก4ไปแล้วนะครับนี
And the referee, Marty Denkin, just looked over the second shoulders there to see if the doctor was needed to be called for that.
่ ที่มุมของชาลี มากรีครับ มีแผล แตกที
And in fact,
่ ตาซ้ายนะครับ
Adrian Whiteson of the Boxing Board of Control, they're calling over to the corner at the end of round four.
อ้าว พี่เลี้ยงหันมาหากรรมการมีแพทย์ขึ้นมาดูนะครับโอ้โบกมือครับ
It looks as though this punch, the cut there,
ก็เรียบร้อยครับก็
bad, and it's over the fight.
แพทย์ สนามขึ้นมาดูแผลของชาลีมากรีแล้ว
What a disappointment there.
บอกว่า
Terry Lawless has shown the compassionate act, obviously, for Charlie Magri.
อันตรายครับไม่ให้ชกต่อครับก็ เป็นอันว่าสดจิรดาครับ เอาชนะ TKO นะครับชนะ
It's in the eyelid itself, I think, Jim, which is difficult for us to spot outside, but obviously Terry has decided,
แตก นะครับ หลังจบยกที่ 4นะครับ หลัง จบยกที่ 4ก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ ได้ครับ
and it's a friendly cuddle there. It could well be Charlie's last fight.
ผิดหวังนะ ครับแฟนมวย
He said he might not go on.
ชาวอังกฤษครับจบเร็วครับ
The referee is saying, okay, son, you must have fought a good fight, and I'm sorry it had to end that way at the end of the fourth.
แต่ว่าสถานการณ์ นี้ก็ อย่างที่เห็น นะครับสด ยก3ยก4นี่ สดแหมทำได้ดี
He's looked
กว่าเยอะครับ
both friendly and arrogant at the same time, the winner, isn't he, the champion
เอาครับแบกขึ้นบ่ากันแล้วครับตอนนี้
from Thailand.
นะครับด้านหลัง
At first, you wondered whether he was as good as he said he was, but then he
ผมทองๆนั่น ครับคือชาลส์ แอตกินสันนะครับ
Our gentlemen, please.
proved his point, and you couldn't argue with that. He's a great little champion.
At the end of round four, ladies and gentlemen,
Whether he's had 8 or 21 fights, he's a good one.
ก็
Magri has sustained a cut eye.
ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้ครับ
On the advice of the corner, the referee has stopped the contest.
หลังจากนั้นนี่สด ก็โอ้เดินหน้าสร้างความยิ่งใหญ่
The winner
มีไฟแห่งความทรงจำของแฟนมวยชาวไทยอีก
and still flyweight champion of the world, Sot
มากมายครับ นี่ครับสด จิตรลดาครับหรือว่า ในภาคภาษาอังกฤษคือสดจิตรลดาครับนี่ครับเห็นกันชัดๆครับแผลของชาลีมากรี
And live with the memories.
ค่อนข้างอันตรายนะครับ
Just got a glimpse of that injury there, and as you say, it's in the lid.
แพทย์สนามขึ้น มาดูอาการแล้ว ก็
It covers itself up.
เห็นแผลแล้วก็ไม่ชกต่อหลังจากนั้นนี่ชาลีมากรีนี่
Fight goes on, so Sot gets better.
ก็ ชกอีกแค่2ไฟต์นะครับ
The longer the fight went, the more Sot got on top.
กลับ มาชิงแชมป์
A very tough champion, isn't he?
ฟลายเวทของ ยุโรป ได้แล้วก็ไฟต์
Charlie hit him with some terrific shots.
สุดท้าย
He's got a good chin.
ไปแพ้ดุ๊กแมคเคนซี่นะครับดาวรุ่ง เพื่อนร่วมชาติแล้วก็ประกาศแขวน
Sot, I know you don't speak too much of the English, but I'll probably take a bit of a risk here.
นวมไปในปี 1986 ขณะ ที่สดนี่โอ้โหต่อยมาอีกยาวนานครับ
You're happy tonight?
Happy, happy, very happy.
นี่ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษซะด้วยครับ
I very happy.
Good. I won't risk too much else, but I think you proved to the crowd here you're a very good champion.
<laughs> โอ้บิ๊กอึ่งกับ ชาซิงซันนี่ ยิ้มกว้าง เลยครับประสบความสำเร็จในการป้องกันแชมป์นอกบ้านครั้งแรกครับ
Well done. Okay, terrific.
นะฮะแล้วก็นี่ก็ คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับ
That's the word from the champion then, Ray.
ไฟต์ของสดนี่เรายังมีอีกหลาย
Well, that's it, and almost in a Scouse accent, because he did live and train in <laughs> Liverpool for a month, but he hasn't quite got it yet.
ไฟต์ครับก็จะ ทยอยมาให้ชมกันหรือว่าอยากดู ไฟต์ไหนแนะนำเข้ามา ได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
We were